ครับผมขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับผมครับวันนี้โอปอพารวยก็มีสายด่วนนะฮะมาจากพ่อจันนะครับผมงวดที่แล้วให้มาหางเดียวนะครับสำหรับพ่อจันนะครับเนาะครับใครที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเดี๋ยวเราจะต่อสายคุยกับพ่อจันนะครับว่า แนวทางต่องวดของพ่อจันจะเป็นตัวไหนนะครับ ผมพ่อจันภูเขียวเมืองชัยภูมินะครับ เดี๋ยวมารับชมรับฟังกันครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับพ่อ
สวัสดีค่ะ
เออครับ
ค่ะ อันนี้เบิกทรัพย์กับโอปอเด้อค่ะ
ครับ
เป็นจังไดเนาะถืกหลายบ่ค่ะ เมื่อกี้
โอ้คนนั้นมีชื่อถือถือจังไดผมก็บ่รู้ครับเห็นว่าถือสี่ห้าคนนี่ล่ะ
โอ้
คืออั่นเมื่อกี้ให้สามตัวเด็ดเนาะค่ะ
มันอ่อนเลย
สี่แปด
สามตัว
ค่ะ ให้ให้
ที่เกียสามนะ
สี่แปดสามเนาะ
ครับ
งวดก่อนก็หาเก้าสี่ค่ะ โอ้ยสุดยอดเลยค่ะสูตรนี่
แต่ว่า
ครับสูตรนี้สุดยอดเลยพ่อ
สามสามสามตัวอันสามแต่หางนี่ตัวสามตัวตัว
อืมสามตัวสาม
เห็นไหม
แปดห้า
ว่าละเอาละสองตัวกับแปดสามก็มี
อื
อืม
มครับผม
ค่ะ ค่ะ
แล้วมีต่องวดไหมครับพ่อ
มีตัวมีมีมี
โอ้โห
ค่ะ
ครับผมครับผมต่องวดมีตัวไหนบ้างครับพ่อ
เออผมเนี่ยเอาผมผมผมพิมพ์ไปให้ส่งให้พ่อเห็นไหม
อ๋อ ยังไม่ได้ดูเลยค่ะ
อืมยังไม่ได้ดูเลยพ่อ
อืม
แต่ว่าคัน
เดี๋ยวเราไปเอาสมุดไปดูกัน
ครับผมเดี๋ยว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 รอได้ครับพ่อ
ค่ะได้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวรอก็ได้ค่ะพ่อ อัน F FC โทรหาได้อยู่บ่พ่อเนี่ย
ได้ครับได้ได้คือเก่าครับ
อัน กระสันสิลงเบอร์โทรให้เด้อค่ะ
ครับครับ
จ้าเพื่อผู้เพิ่นอยากให้ค่าน้ำร้อนกาแฟ
ครับ
ค่ะสิลงเบอร์โทรให้พร้อมเพิ่นติดต่อบ่ได้เนาะ
ครับมี FC ขอมาเยอะสำหรับเอ่อเบอร์พ่อนะครับเนาะ
พ่อจันทร์ชัยภูมิ
แต่ผู้ใดถือผู้ถือเนี่ยก็บ่รู้ครับ
ครับผม
ค่ะ
มันหลายนะ
ครับ
รู้ใครถูกไม่ถูกบ้างก็ไม่รู้
โอ
อยู่อยู่อำเภอใดก็ค่ะนี่
้
คุณพ่ออยู่อำเภอใดค่ะ
เออผู้เขียวครับ ผู้เขียว
ภูเขียวค่ะ
พ่อจันภูเขียวนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ครับตรงนี้ก็รอตัวเลขพ่ออยู่นะครับเนาะ
อันนี้สิเป็นสูตรล่างบ่ค่ะ
เดี๋ยว
ผม
พ่อ
ไม่มันมีล่างครับพิจบนสองตัวบนสามตัวบน
สอง
โอ
สองตัวบนสามตัวบนนะครับเนาะ
้ ล่างบ่มีเลยบ่ค่ะ
สามตัว บ่ครับล่างบ่เฮ็ดครับล่างมันบ่แม่น
โอ้
โอ้
โอ้ครับผมครับผม
เอาเอาตัวบนเลยก็มันค่อยแม่นดี
แมนครับ
ค่ะ มีขึ้นมีลงบ่ค่ะ ส่วนมากหรือเป๊ะเลย
ก็อาจจะเป็นต้นก็ได้ครับว่าเฮ็ดต้นครับเฮ็ดสูตรต้น
โอ้เฮ็ดสูตรโตดมีตรงกับโตด
ครับ
ตรง
ค่ะ
ตัวตรงตัวที่สองตัวครับสองสองสองตัว
โอ
อื้
อัน
ม
นี่หกชุดอะครับตัวตรง
อะ
พร้อมยังครับพ่อ
ค่ะ
ฮะ
ต่อไป
อืม
ค่ะ คือคุณพ่อก็สิปล่อยสองตัวบนมาก่อนเนาะค่ะ
ครับผม
ล่างบ่ทัน
โอ้
งวดนี้ล่างบ่ให้แม่นบ่ค่ะงวดนี้
ล่างไม่มี
ไม่มี มันบ่แม่น
ครับล่างล่างนี้นะครับล่างเฮ็ดเป็นตัวอย่างมันคือยาเป็นที่เสียเงิน
อ๋อ
โอ้
อ๋อค่ะ
ครับผม เอาปล่อยสองตัวมาก่อนก็ได้ครับพ่อ
ครับสองตัวก็มีเจ็ดอะไรนะเจ็ดเอ๊ะทำเอาสมมติดู
<laughs> เอา
มีมีเลขวิ่งบ่ค่ะ
วิ่งเจ็ดครับ วิ่งเจ็ดครับ
อืมสำหรับสายวิ่งเนาะค่ะตืมให้
วิ่งเจ็ด วิ่งเจ็ด
FC
ครับ
วิ่งเจ็ดค่ะ
ไหนวิ่งเจ็ด
ครับ
มันมีอะไรมีมันก็อืม
เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวรอพ่อแป๊บหนึ่งนะครับผม
เดี๋ยวถามพ่อกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะ
ครับพ่อ ครับผม
เจ็ดหนึ่ง
ค่ะ
อ่ะพ่อ
เจ็ดหนึ่งเจ็ด
เจ็ด
เจ็ดหนึ่งแล้วก็เจ็ดสองเจ็ดศูนย์
เจ็ด เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้า
เจ็ด
สอง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดศูนย์
เจ็ดสาม
เจ็ดสาม
เจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้า
เจ็ดสี่
เจ็ดห้า
เจ็ดห้า
ครับวันนี้ดับหกแปดเก้า
ดับหกแปดเก้า
ดับหก
ที่จริงว่านี่สี่น่าจะไม่มาแต่ใส่ตัวเฉย
ครับ
สี่สี่น่าจะไม่มาสี่
ค่ะ อันนี้บนอย่างเดียว
ตัวตัวมันมาครับบนอย่างเดียวครับ
บนอย่างเดียวนะครับ
ครับ
คือจะบ่มีสูตรล่างเพราะว่าคุณพ่อเพิ่นถนัดบนนะคะ
ทำ ครับ ครับ
ค่ะ
ล่างล่างมวยดอกครับมันมันหลายโพดมันหลาย
อืม ครับผม
เอา ถ้าจะเล่นตั้งบนตั้งล่างมันเยอะ
ครับ
ล่างมันเยอะ
ให้เอาให้เอาแต่บนก็พอเนาะ
ค่ะค่ะ
ครับผม
ค่ะเดี๋ยว
สองตัวบนสองตัวบน
ค่ะ เดี๋ยวใกล้ๆมือจังสิโทรไปเอาสามตัวบนนะคะ
ครับ
ครับครับครับ
ค่ะ ค่ะก็ขออนุญาตแจกเบอร์โทรเนาะค่ะ คุณพ่อจันเนาะ
ครับปล่อยไปเลยครับ ปล่อยแจกไปเลยครับ
ครับ ถือว่าทำบุญนะพ่อเนาะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับแบ่งปันแนวทางให้พ่อแม่พี่น้อง
บน ครับบนอย่างเดียวครับ บนอย่างเดียวไม่มีล่าง
ครับ บนอย่างเดียวไม่มีล่างนะครับเนาะ
อัน พ่อถือหลายปานใดเหรอบ่หันค่ะถือบ่
โอ้ยผม ผมว่าจะไปซื้อไอ้มันสูตรต้นของผมนั่นแหละ ถ้าโต๊ะก็ถูกนะสามตัวมันมีอยู่เขาไม่ขายให้เขาเลยซื้อสี่แปดสามไปตัวละร้อยตัวละร้อย
อืม โอ
ค่ะ
้
สองตัวตัดเลนบ่ค่ะ
ออกมาเมื่อ สองตัวคนบ่ขายครับสองตัวบ่ขาย
โอ
สองตัว้ปิดปิดตายเลยบ่ขายเลย
ครับ
ยังไม่กลัวตายยังไม่กลัวตายกัน
อืม
เจ้ามือย่านแม่นบ่ค่ะเลขคุณพ่อนี่
โอ้ย่านนะครับบ่ขายเลยนะ
เอางวดนี้ก็สิโทรไปใหม่ให้ FC ไปดึงลอตเตอรี่คร่าวๆก่อนนะคะ
ครับครับ
ค่ะ ขอบคุณคุณพ่อหลาย
เออ
ๆค่ะ
ครับ ขอบคุณครับพ่อครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
ถูกทุกคนทุกคนเด้อ FC เด้อ
ค่ะสาธุจ้างวดนะคะ
ครับผม ครับ
ใกล้ๆมือจังสิปล่อยสามตัวค่ะ เพิ่นกระยานมันอันเนาะค่ะ เพิ่นก็ปล่อยเป็นสองชุดค่ะ อันนี้ให้มาสองตัวก่อนเนาะค่ะ
อันนี้เป็นชุดเต็มหรือเปล่าครับเบิกทรัพย์
ไม่รู้ค่ะ อาจจะยังไม่ตัด
อืม ครับ เพราะว่า
พ่อจันนะคะ วิ่งเจ็ดบนอย่างเดียวล่างไม่ต้องซื้อค่ะ ซื้อแต่เลขบน
ครับ
เลขดับก็มีหกมีแปดมีเก้าค่ะก็มีหกคู่นะคะ เลขบนเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดศูนย์เจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าค่ะ ถ้าฟังมือฟันทุ่งใกล้ๆก่อนเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ให้คุณพ่อเพิ่นได้คำนวณสูตรเพิ่นก่อนนะคะ แอดกะติดตามต่องวดให้ เพื่อบ่พลาดการติดตามก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ทางช่องเด้อค่ะ ทางช่องก็จะนำหาแนวทางเด็ดๆนะคะ ทั่วประเทศไทยเนาะค่ะ ผู้เพิ่นโทรเข้ามาให้แนวทางอาจจะมีทางไกลหลาย
ครับผม
ๆ จังหวัด แอดก็ขออนุญาตโทรสัมภาษณ์นะคะบ่ได้ไปเฮ็ดด้วยตัวเองคือว่าไกลนะคะก็เป็นแนวทางการลงทุนมีความเสี่ยงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะเซียนชัยภูมิอีกท่านหนึ่งคือฉายาพ่อจันทร์อยู่อำเภอภูเขียวค่ะ
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของพ่อจันนะครับ พ่อจันภูเขียวเมืองชัยภูมินะครับงวดเมื่อกี้ก็ถือว่าแตกนะฮะครับก็ลองพิจารณาดูถ้าชอบแนวทางของพ่อจันนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ได้เข้ามารับชมรับฟังช่องโอปอพารวยจนจบคลิปนะครับ ผมก็ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภกันทุกท่านนะครับ ผมครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ